ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่564เมื่อแสงมหานวดารายิงออกไปร่างกายเขาก็สั่นไหวรูขุมขนก็รุกชันรัศมีที่บรรจุด้วยคลื่นหลิงที่แข็งแกร่งมากทันทีที่เคลื่อนออกจากร่างกายก็กลายเป็นเม็ดฝนโปรยปลายลงมา เป็นเพราะพลังงานหลิงในร่างกายของเขาถึงขีดจำกัดจนไม่สามารถกักเก็บได้แล้ว ดังนั้นร่างกายจึงเลือกจะป้องกันตัวเองปลดปล่อยพลังออกมาแทน แต่การปลดปล่อยนี้ ก็เท่ากับเมล็ดพืชเม็ดเดียวในมหาสมุทร เมื่อเทียบกับพลังมหาศาลที่ดวงจิตแห่งพิภพส่งเข้ามา รอยแตกเริ่มปรากฏบนร่างในช่วงเวลาไม่กี่ลมหายใจ พื้นผิวก็เต็มไปด้วยรอยแตก ทว่ามู่เฉินยังคงสงบเนื่องจากเขารู้ว่าร่างกายมาถึงขีดจำกัดแล้ว ในเมื่อมาถึงขีดจำกัดแล้วก็แตกซะ หากปราศจากการทำลายล้าง ก็จะไม่มีการสร้างและแปรเปลี่ยนร่างเทียนจื้อจุนเขาพึมพำพร้อมกับความแน่วแน่โดยไม่มีความลังเล ภัยจะมาถึงตัวหรือไม่อึดใจฝ่ามือของเขาก็สร้างตาประทับ ไม่ระงับพลังงานหลิงในร่างกายอีกแล้ว ปล่อยให้มันสร้างความหายนะภายในตัว แสงปะทุออกมาจากรอยแตกในร่างมู่เฉินเริ่มขยายออก จนสุดท้ายระเบิดร่างกายมู่เฉินระเบิดกระจายแต่ไม่มีเลือดสักหยด เศษส่วนร่างกายกลายเป็นฝุ่น ทุกอนูนั้นด้วยผลึกแสงลอยอยู่อย่างเงียบๆฝุ่นละอองลอยอยู่ไม่รู้นานเท่าไหร่ก่อนพายุก่อตัวขึ้น พัดจุดแสงไปรวมเข้าด้วยกัน เมื่อเวลาผ่านไปภาพเงาค่อยๆก่อตัวขึ้นราวกับว่าเขากำลังพยายามปฏิรูปร่างกายอยู่แต่ทันใดนั้นเสียงดังกึกก้องผิดปกติก็ดังออกมาทำให้ร่างเงาที่อยู่ระหว่างกระบวนการสั่นไหว แม้ร่างกายจะแตกเป็นเสี่ยงแต่จิตวิญญาณยังคงอยู่ มู่เฉินสัมผัสได้ถึงความผันผวนทำให้หัวใจเขาสั่นสะท้านมหานวดาราเริ่มผันผวนอีกครั้งเมฆดำโหมกระหน่ำพุ่งพร้อมกับแสงสีดำ ไม่รู้ว่ามีอะไรก่อวอดอยู่ แต่มันยังดูดซับพลังสภาวะความวุ่นวายยังต่อเนื่องทำให้ลึกลับอย่างมาก เมื่อมู่เฉินมองเมฆสีดำก็เกิดความกลัวมากก่อนเสียงจะอัดแน่นขึ้นนี่คือภัยพิบัติเทียนจื้อจุน ว่ากันว่าผู้ฝึกต้องเผชิญกับภัยพิบัติเทียนจื้อจุนเมื่อต้องการบรรลุระดับเทียนจื้อจุน ภัยพิบัตินี้ทรงพลังมากแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนยังหวาดกลัว ตอนนี้ชักจะลำบากแล้วสิ เขาถอนหายใจภัยพิบัติเทียนจื้อจุนดูเหมือนจะดูดซับพลังงานมหานวดาราทำให้พลังงานน่ากลัวยิ่งขึ้นตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เขาต้องปรับแต่งร่างกายหากถูกรบกวน เขาอาจจะสูญเสียโอกาส ห้ามมีข้อผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว ขณะตัวมู่เฉินกำลังจดจ่อ เมฆสีดำก็ผันผวนกระแสน้ำสีดำก็พุ่งลงมาจากสวรรค์ มิติแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มู่เฉินก็ค่อยๆหดดวงตา ร่างกายเขากำลังปรับแต่งก็ระเบิดด้วยรัศมีสีม่วงทอง ก่อนจะเรียกร่างเทพสุริยะนิรันดร์ เมื่อมือเขาประสานเข้าด้วยกัน รหัสเทพอมตะ300ลาย ก็พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นกำแพงเหนือท้องฟ้ากระแสน้ำสีดำกระแทกลงบนกำแพงจนสั่นคลอน น้ำสีดำก็หยดหนักราวกับภูเขาเมื่อเทลงมาพร้อมกันก็คล้ายกับน้ำหนักนับหมื่นนับแสนสำแดงพลังอันน่าทึ่ง รอยแตกเริ่มปรากฏแต่โชคดีที่ไม่แตกยังคงอยู่จนกระแสน้ำสีดำสลายหายไปภัยพิบัติเทียนจื้อจุนน่ากลัวอะไรขนาดนี้ หัวใจมู่เฉินเริ่มสั่นไหวนี่เป็นเพียงเริ่มต้นแต่การป้องกันที่เขาสร้างขึ้นจากรหัสเทพอมตะ300ลายเกือบจะพังทลาย แล้วถ้ารอบท้ายๆจะน่ากลัวขนาดไหนกัน ตัวเขารู้สึกหวาดกลัวในใจไม่กล้าประมาท เขาปลดปล่อยร่างเทพสุริยะนิรันดร์สร้างรหัสเทพอมตะนับไม่ถ้วนเพื่อเสริมกำแพงเมฆดำก็เริ่มกวนตัวในเวลาต่อมาอุณหภูมิระหว่างสวรรค์และโลกก็พุ่งสูงขึ้น ดาวหางก็พุ่งลงมาดาวหางมีสีดำแม้จะดูอ่อนแอแต่มู่เฉินไม่กล้าประเมินต่ำกำแพงสีม่วงทองเปล่งประกายเรืองรองดาวหางเคลื่อนลงมาชนกับผนังแต่น่าแปลกใจไม่มีการระเบิดมู่เฉินเห็นว่าเมื่อดาวหางร่วงลงไปคล้ายกับพิษที่มีฤทธิ์กัดกร่อนซึ่งกัดกร่อนกำแพงสีม่วงทองอย่างรวดเร็วเมื่อมู่เฉินเห็นฉากนี้เขาก็ควบคุมและเหวี่ยงกำแพงออกไป คู่ต่อมากำแพงก็สึกกร่อน กลายเป็นลาวาล้อมเหลวด้วยดาวหางก่อนที่มู่เฉินจะได้ถอนหายใจกับพลังเมฆสีดำก็ม้วนตัวอีกครั้งแต่คราวนี้อุกกาบาตสีดำพุ่งจากท้องฟ้าพร้อมพลังที่น่ากลัวเมื่อมองไปที่อุกกาบาตสีดำมู่เฉินรู้ว่าไม่สามารถมัดรวมพลังเพราะยิ่งเข้าใกล้ตัวก็ยิ่งแรงเพียงแค่คิดรัศมีแสงจากร่างเทพสุริยะนิรันดร์และรหัสเทพอมตะก็กลายเป็นหอกสีทอง ร่างเทพสุริยะนิรันดร์เหวี่ยงมือหอกก็พุ่งออกไปกระแทกกับอุกกาบาตสีดำทำให้อุกกาบาตสั่นไหวแต่ตัวหอกก็กลายเป็นเถ้าถ่านภายใต้พลังที่น่ากลัวแต่หลังจากนั้นหอกอีกจำนวนมากก็ซัดขึ้นสู่ท้องฟ้าแม้จะถูกทำลายหลายครั้งแต่ก็ช่วยลดความเร็วของอุกกาบาตได้ เมื่อถึงเวลามู่เฉินก็ปลดปล่อยร่างเทพสุริยะนิรันดร์รหัสเทพอมตะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ากลายเป็นตาข่ายขนาดยักษ์อุกกาบาตสีดำนั้นกดลงมาทำลายตาข่ายแต่เมื่อตาข่ายละลายอุกกาบาตสีดำก็หดลง ร่างเทพสุริยะนิรันดร์ทะยานขึ้นรัศมีสีทองเปล่งประกายกำปั้นนั้นก็ถูกชกออกไปที่อุกกาบาต คลื่นกระแทกมืดฟ้ามัวดินพัดออกมา อุกกาบาตสีดำถูกทำลาย แต่เวลาเดียวกันร่างเทพสุริยะนิรันดร์ก็กระเด็นออกไปพร้อมรอยแตกปรากฏบนร่างกายเมื่ออุกกาบาตสีดำถูกทำลายเมฆสีดำบนท้องฟ้าก็เงียบแต่หัวใจมู่เฉินกลับตึงเครียดเขารู้ดีว่าหลังจากรวมพลังเช่นนี้การโจมตีจะน่ากลัวยิ่งขึ้น ทันใดนั้นสายฟ้าสีดำก็ฉีกขอบฟ้า สายฟ้าทุกสายมีพลังทำลายล้างที่ดูน่ากลัวจนไม่น่าเชื่อ เมื่อมู่เฉินเห็นภาพนี้ใบหน้าเปลี่ยนไปเขาเลยตะโกนโดยไม่ลังเล ร่างเทพสุริยะนิรันดร์ปลดปล่อยรัศมีดอกบัวสีทองขนาดใหญ่ปรากฏและห่อคุ้มพวกเขาไว้ สายฟ้านั้นฟาดลงมาอย่างต่อเนื่องกระแทกกระดอกบัวสีทองทุกสายทำให้ดอกบัวสั่นทึมกีบดอกแตกออกการโจมตีนี้รุนแรงมากนอกจากนี้ยังดำเนินต่อไปราวกับพายุไม่สิ้นสุดแม้มู่เฉินจะใช้การป้องกันที่แข็งแกร่งสุดแต่ก็ยังดูเหมือนเรือลำน้อยในพายุราวกับจะล่มได้ทุกเมื่อ เสียงสายฟ้าดังสะท้อนไปทั่วเขาไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนเขาคิดแต่ซ่อมแซมดอกบัวอมตะแต่ก็ยังไม่สามารถรักษาสภาพไว้ได้ เมื่อดอกบัวอมตะถึงขีดจำกัดในที่สุดก็ระเบิดออก เมื่อดอกบัวนั้นแตกสลายแสงสีดำหลายชิ้นก็ตกลงมาบนล่างเทพสุริยะนิรันดร์ทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นแต่โชคดีที่สายฟ้าอ่อนกำลังหมดตัวเขาผ่านภัยบัติเทียนจุนได้อีกด่าน พอสายฟ้าหายไป ตัวเขาก็สูดหายใจ ภัยบัติเทียนจุนน่ากลัวเกินไป ไม่น่าแปลกใจที่มีจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนแค่หยิบมือในโลกใบนี้เพียงแค่ภัยบัติด่านนี้ ก็สามารถหยุดยั้งผู้คนจำนวนมากได้แล้ว ภัยบัติเทียนจุนโดยทั่วไปมี4ระยะน่าจะจบลงแล้วมั้งตัวเขาพูดกับตัวเองหากลงมาอีก 2-3 รอบคราวนี้ไม่ต้องพูดถึงแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุน ก็ไม่สามารถรับได้แต่เมื่อพูดจบเขารู้สึกได้ถึงความปั่นป่วนมาจากก้อนเมฆนั้น จากนั้นเขาเห็นเมฆกำลังหดตัวไม่กี่ลมหายใจพวกมันสลายและถูกแทนที่ด้วยหลุมดำ หลุมดำนั้นหมุนก่อนจะพุ่งออกมา ชิบหายแล้วทำไมถึงมีระยะที่5กัน เมื่อหลุมดำเคลื่อนตัวลงมาทำเอาหัวใจมู่เฉินลิ่งโลด เขาเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานมหาศาล อัดแน่นอยู่ภายในนั้น พลังนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าพลังเต็มร้อยของจอปีศาจโลหิตซะอีก หัวใจมู่เฉินแทบจะหลุดจากเบ้า แม้จะมีภัยบัติเทียนจุนเกิน4ระยะแต่เขาก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าตนเองจะเป็นคนที่โชคร้ายแบบนี้นอกจากนี้หลุมดำนั้นดูเหมือนจะก่อตัวขึ้นหลังจากดูดซับพลังมหานวดาราพลังที่มันมีไม่อาจอธิบายได้ ทีนี้นรกของจริงแล้วหลุมดำนั้นไม่ได้พุ่งลงมาด้วยความเร็วแต่ตัวเขารู้ดีว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ยามนี้เขารู้สึกถึงอันตรายที่ไม่อาจบรรยายได้เริ่มปรากฏ เขารู้ดีว่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เขาตายคาที่ในวันนี้แน่เขาจึงหมุนเวียนพลังร่างเทพสุริยะนิรันดร์โดยไม่ลังเล รัศมีระเบิดออกโดยไม่คำนึงถึงรอยแตก ดอกบัวมาตาปรากฏเป็นโล่ป้องกันเอาไว้ นี่เป็นวิธีป้องกันที่แข็งแกร่งสุดต่อให้เขาในปัจจุบันก็ยากจะสร้างได้ถึง2 ครั้งติดต่อกันเนื่องจากพลังที่สูญเสียนั้นจะเป็นอันตรายต่อร่างเทพสุริยะนิรันดร์ทว่าตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นมิฉะนั้นคงเป็นตัวเขาเองที่ถูกทำลาย ขณะมู่เฉิน ใช้การป้องกันแข็งแกร่งสุดอีกครั้งหลุมดำกระแทกลงไปบนดอกบัวสีทองนั้น ในช่วงเวลาสัมผัสกันแสงสีดำตะการตาก็พวยพุ่งออกมา ดอกบัวสีทองเริ่มสั่นไหวถัดมาก็ถูกทำลายลงด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความว่างเปล่าอย่างแท้จริง มากจนแม้แต่คลื่นหลิงก็ถูกลบออกไปภายใต้แสงสีดำ การป้องกันที่แข็งแกร่งสุดไม่สามารถต้านแสงสีดำได้เลย หัวใจของเขาเริ่มสั่นตอนนี้ร่างกายเขาได้รับการปรับแต่งไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง เขาเงยหน้าขึ้นมองดอกบัวสีทองที่สึกกร่อนความรู้สึกถึงความตายปกคลุมหัวใจแล้ว ถ้าเป็นคนธรรมดาคงสิ้นหวังแต่มู่เฉินผ่านความเป็นความตายนับไม่ถ้วน แม้หัวใจจะเต้นแรงแต่ก็ไม่กลัวอะไร เขาเม้มปากไม่คิดยอมแพ้ต่อพลังหลุมดำนั้น กลับกันเขาตั้งใจให้สงบ หลอมรวมเข้ากับร่างเทพสุริยะนิรันดร์เพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งนี้อย่างเต็มกำลัง10 ลมหายใจผ่านไปก่อนดอกบัวสีทองจะหายไป และหลุมดำก็เคลื่อนลงมาคราวนี้มันพุ่งเป้าที่ร่างเทพสุริยะนิรันดร์และร่างมู่เฉินที่ปรับแต่งไปครึ่งเดียว ตัวเขาเงยหน้าไม่มีความสุขหรือความเศร้า ร่างเทพสุริยะนิรันดร์ปลดปล่อยพลังดูราวกับพระพุทธรูปปางสมาธิหลุมดำตกลงมาครอบคลุมบนร่างเทพสุริยะนิรันดร์ เมื่อแสงดำตก แสงสีม่วงทองก็เริ่มมองค้ำจากบริเวณศีรษะมู่เฉินจับจ้องฉากนั้นแล้วค่อยๆหลับตาตอนนี้เขารู้สึกราวกับว่าได้หลอมรวมกับร่างเทพสุริยะนิรันดร์แบบสมบูรณ์แล้วความเข้าใจบางอย่างวาบขึ้นในหัวใจ แสงสีดำยังคงบีบกดต่อไป ร่างเทพสุริยะนิรันดร์ก็ถูกลบไปพร้อมกับร่างมู่เฉินที่เพิ่งได้รับการปรับแต่งร่างมู่เฉินหายไปในมหานวดาราราวกับว่าภัยบัติเทียนจุนทำลายล้างทุกสรรพสิ่ง หลังจากมู่เฉินหายไปหลุมดำค่อยๆสลายลงระหว่างฟ้าและดิน สภาวะความวุ่นวายกลับสู่ความสงบไม่มีใครรู้ว่าความเงียบอยู่นานแค่ไหนอาจเป็นทศวรรษหรือศตวรรษ แต่ไม่ว่าผ่านไปนานแค่ไหน เวลาในมหานวดาราก็ยังไหลไปอย่างช้าๆด้านนอกภูเขาเซี่ยมัว ไปสู้ๆกับคนอื่นมองไปยังเจดีย์ขนาดยักษ์ด้วยความกังวล แม้ว่าในมหานวดารามู่เฉินเหมือนได้รับการฝึกฝนมาหลายทศวรรษแต่ที่นี่ผ่านไปเพียงแค่ครึ่งวัน แต่ครึ่งวันนี้ก็ยังทำให้ทุกคนเฝ้ารอจนกระวนกระวายเนื่องจากพวกเขารู้สึกได้ว่าเจดีย์นั้นสลัวลงนั่นหมายความว่าอีกไม่นานจอมปีศาจโลหิตจะเป็นอิสระ ถ้ามู่เฉินยังไม่กลับมาในเวลานั้นพวกเขาทั้งหมดจะตายในมืออีกฝ่ายแน่ไม่ต้องรีบร้อนเราได้ทำในสิ่งที่ทำได้ไปแล้วต่อไปก็รอเพียงโชคชะตาที่จะชี้ว่าเราจะชนะหรือแพ้ จอมยุทธมังกรขาวสงบนิ่ง เนื่องจากได้เห็นความเป็นความตาย นอกจากนี้เขายังรู้ดีว่าความกังวล ไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น ไปซูๆก็สงบท่านเทพจะต้องทำสำเร็จแน่นอนจอมยุทธมังกรขาวก็ถอนหายใจเขารู้ว่าการไปถึงระดับเทียนจื้อจูนั้นยากเนื่องจากตัวเขาเคยฝึกฝนเป็นเวลานานในมหาพันภพ แม้แต่เผ่าโบราณของมหาพันภพยังยากจะสร้างจอมยุทธคุมพลังเทียนจื้อจุน เนื่องจากการก้าวขึ้นไปเป็นผู้ฝึกจำเป็นต้องผ่านเส้นทางอันตรายมากมายความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็หมายถึงความตายได้แม้เขาจะรู้สึกว่ามู่เฉินเป็นอัจฉริยะแต่ไม่มั่นใจที่อีกฝ่ายจะบรรลุระดับเทียนจื้อจุนได้หรือไม่ เวลาก็เริ่มไหลไปในมหานวดารา ทันใดนั้นความผันผวนก็มาถึงพร้อมกับละอองสีแดงปรากฏ แม้ว่าในตอนแรกจะดูอ่อนแอแต่ค่อยๆกระจายรัศมีออกมา เมื่อเวลาผ่านไป เส้นแสงแผ่ออกไปช้าๆละอองฝุ่นก็เริ่มหนาแน่นขึ้น เพียง10 ลมหายใจถักทอกลายเป็นลังไหมสีม่วงทองขนาดพันจัง ลังไหมปกคลุมไปด้วยลวดลายโบราณที่ดูเหมือนจะแสดงถึงความเป็นอมตะ เมื่อลังไหมถูกสร้างขึ้นก็ดูดกลืนพลังมหานวดารา กระบวนการนี้ใช้เวลายาวนานก่อนจะถึงขีดสุด จากนั้นก็มีรอยแตกปรากฏ รอยแตกขยายออกไปปกคลุมทุกตารางนิ้วของลังไหมไว้ อึดใจต่อมาลังไหมก็สั่นและแตกออกแสงสีม่วงทองเปล่งประกายออกมาแม้แต่สภาวะความวุ่นวายก็ไม่สามารถปกปิดได้ทันใดนั้นรัศมีที่อธิบายไม่ได้รวมตัวกันกระทั่งสภาวะความวุ่นวายยังเริ่มถอยห่างราวกับไม่กล้าสัมผัส ภาพเงา มองได้เลือนลางไม่กี่ลมหายใจภาพคนคนหนึ่งก็ชัดเจนนี่เป็นชายหนุ่มสูงโปร่งสวมชุดสีดำมีประกายสีม่วงทองล้อมรอบตัวเขา การสั่นไหวทุกครั้งจะทำให้สวรรค์และโลกสั่นสะเทือนด้วยพายุโหมกระหน่ำ ภายในรัศมีทรงกลมมู่เฉินลืมตาขึ้นราวกับว่าดวงตาของเขาครอบครองจักรวาลช่างดูเป็นนามประธรรม เพียงแค่เหลือบมองก็ทำมิติแปรปรวน เขาก้มมองร่างกายตัวเองที่ระยิบระยับ ด้วยรัศมีหยกบริสุทธิ์ ตอนนี้ร่างกายเขาได้หลอมรวมเลือดเนื้อและคือหลิงเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ในอนาคตแม้ร่างกายเขาจะถูกทำลาย แต่ตราบใดที่ยังมีคลื่นหลิงเหลืออยู่ ระหว่างสวรรค์และโลก เขาก็สามารถปรับแต่งร่างกายอีกครั้ง ช่างอยู่ยงคงกระพันยิ่งนัก นี่หรือระดับเทียนจื้อจุน ความรู้สึกถึงพลังที่สามารถทำลายสวรรค์และโลกได้ทำให้เขามึนเมา พลังระดับนี้เป็นสิ่งที่เขาในอดีตไม่อาจจินตนาการได้ เขารู้สึกได้ว่าแม้ในอดีตจะใช้กำลังอย่างเต็มที่ กระทั่งหลังจากปลดปล่อยวิชาเจดีย์8องค์ เขาก็ไม่สามารถเทียบกับฝ่ามือเดียวในปัจจุบันได้ พลังนี้ไม่แปลกใจที่ภัยบัติเทียนจุนจะน่ากลัวขนาดนั้น ถ้าเขาไม่ได้เข้าใจถึงทักษะเทสวรรค์ขั้น3ของร่างเทพสุริยะนิรันดร์ในช่วงเวลาสุดท้าย เมื่อเกิดการหล่อหลอมเข้าด้วยกัน เขาคงเจอหายนะไปแล้ว ทักษะเทสวรรค์ขั้น3เรียกว่าแปรเปลี่ยนตายอมตะ ซึ่งลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เงื่อนไขในการเรียนรู้ก็เข้มงวด มีเพียงการเผชิญหน้ากับความตาย ถึงจะมีโอกาสฝึกฝนได้ แต่เมื่อประสบความสำเร็จ แม้เผชิญความตาย เขาสามารถเกิดใหม่ ซึ่งจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งขึ้น ทักษะเทสวรรค์นี้ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก ท้ายสุดไม่ใช่ทุกคนสามารถเผชิญหน้ากับความตายได้ ตัวเขายิ้มก่อนจะถอนหายใจ เขาต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากและความล้มเหลวนับไม่ถ้วนกว่าจะมาถึงจุดนี้ มีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่เคยหวั่นไหว นั่นก็คือหัวใจ หลังจากบ่มเพาะมายาวนาน ในที่สุดความพยายามก็ออกดอกออกผล ออกจากไปหลิงตั้งแต่เยาว์วัย วันนี้ก้าวเข้าสู่ประตูมังกร ตอนนี้มีที่สำหรับเขาในมหาพันภพแล้ว มู่เฉินก็หัวเราะ จากนั้นก็โบกมือ เงาเขาค่อยๆหายไป พร้อมกับสภาวะความวุ่นวาย เริ่มเกิดขึ้นในมิติ ภูเขาเสี้ยมัว เสียงดังขึ้นระหว่างฟ้าและดิน ทุกครั้งก็ทำให้ใบหน้าทุกคนเปลี่ยนไป เนื่องจากทั้งหมดนี้ล้วนมาจากเจดีย์ขณะนี้เจดีย์กำลังสั่นสะท้าน ชัดว่ามีพลังน่ากลัวสร้างหายนะอยู่ด้านใน ดูเหมือนว่าเจดีย์จะไม่สามารถทนได้อีกแล้ว ความปั่นป่วนอีกครั้งดังขึ้น เจดีย์สั่นสะท้านและทะยานขึ้นไปด้านบนก่อนจะแตก พร้อมกับมหาสมุทรพุ่งผ่านออกมาจากร่างจอปีศาจโลหิต เมื่อผู้คนเห็นจอปีศาจโลหิตก็อดรู้สึกสิ้นหวังไม่ได้ แต่เมื่อพวกเขาเตรียมพร้อมจะเผชิญหน้ากับความตาย จอปีศาจโลหิตก็ไม่แม้แต่จะมอง แต่กลับมองไปยังท้องฟ้า พวกไปซูๆก็อึ้งก่อนจะมองตามไป ทุกคนเห็นลูกแสงกำลังพุ่งเข้ามา เมื่อแสงสลาย ภาพเงาคุ้นเคยก็ก้าวออกมา ขออภัยที่ทำให้ทุกคนต้องรอคอย โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ